ผมเบื่อแนนเหมือนเราไม่เข้าใจกันนะครับเราอาจจะไปด้วยกันไม่ได้อีกแล้วนะถ้าเราสองคนได้แยกกันอยู่หรือเลิกทำ YouTube ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามเราสองคน
เราเลิกกันเนาะ ตกลงบ่นี่
เออ เลิกก็เลิกตั่ว
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเกล้า แต๊วแหน่วนะครับ ทุกคนคือวันนี้ผม อยากจะบอกก่อนผมกับแนนเมื่อคืนเราทะเลาะกันนะครับมีปากเสียงกันเล็กน้อยนะวันต่อมาแล้วก็ยังเคลียร์อะไรกันไม่ลงตัวผมก็เลยว่าจะมาทำคลิปแกล้งซะเลยนะครับจะมาแกล้งบอกแนนว่าเราแยกกันอยู่ไหมเลิกทำ YouTube ไปเลยไหมพอดีผมจะไปฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนนะอยู่ห่างจากที่เราอยู่ที่ห้องเราอยู่นี่ประมาณ10 โลนะครับบอกแนนว่าผมจะย้ายไปอยู่ใกล้ๆโรงเรียนจะได้ง่ายในการไปโรงเรียนแต่เช้าเวลาฝึกสอนนะครับทุกคนซึ่งไม่ได้ไปจริงๆนะครับตอนนี้เราก็ยังเคลียร์กันไม่ลงตัวนะครับคอนเทนต์นี้อาจจะแรงนิดนึงนะสำหรับผู้หญิงเนาะเชื่อว่าแนนน่าจะร้องไห้นะครับคลิปนี้แนนคงไม่คิดว่าผมจะทำคลิปแกล้งแบบนี้นะพอแกล้งเสร็จเฉลยเสร็จผมก็จะง้อแนนกลับคืนมานะครับทุกคนก็เลยถือโอกาสทำคลิปพอดีอารมณ์มันมาด้วยไง feel อารมณ์มันมาแบบนี้ก็เลยทำคลิปแกล้งเลยก็แล้วกันว่าผมเบื่อแนนเหมือนเราไม่เข้าใจกันนะครับเราอาจจะไปด้วยกันไม่ได้อีกแล้วนะจะพูดอะไรประมาณนั้นซึ่งตอนนี้แนนมันไม่ได้อยู่ห้องนะครับทุกคนแนนไปงานวันเกิดเพื่อนนะผมคิดตั้งนานแล้วว่าจะทำไหมคือตอนนี้ feel อารมณ์มันมาอะไรต่างๆผมก็เลยตั้งใจว่าจะทำคิดซะว่าทำคลิปแกล้งแนนแล้วก็จะขอแนนคืนดีนะครับทุกคนถ้าแนนตอบตกลงว่าจะเลิกทำช่อง YouTube ด้วยกันจะแยกกันอยู่จริงๆคงต้องเป็นไปตามที่แนนพูดนะครับถ้าเราสองคนได้แยกกันอยู่หรือเลิกทำ YouTube ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามเราสองคนคอยให้กำลังใจมาเสมอนะครับผมก็อยากลองใจแนนด้วยนะครับว่าแนนจะพูดยังไงออกมาแนนคิดอยากจะเลิกทำไหมถ้าผมแบบบอกว่าจะเลิกทำ YouTube หรือถ้าแนนบอกว่าไม่ทำแล้วเลิกทำแล้วก็น่าจะได้เลิกทำนะครับทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมดีกันกับแนนเร็วๆด้วยนะครับ
เว้า เรื่องบ่เป็นตาเว้าก็บ่ต้องเว้าจั่งซี้ เหตุการณ์ปกติคันแบบก้าวย้ายไปอยู่พู้นเดะ สิว่าหยังบ่
ปิดไฟก่อน มันแสบตาเว้าบ่รู้เรื่อง แล้วก็เปิดแฟลชเอา
มันสิย้ายไปอยู่ใกล้โรงเรียนแหม คือจั่งอาจารย์
ไปก็ไป แต่ว่าก็คิดเบิ่งดีดีว่ามันคุ้มบ่การไปอยู่พู้น แสบตาโว้ย
ท่าจักคราวก่อนบ่ได้ติ เป็นคือมื้อวานนี้ล่ะบัดนี้ จักหน่อยก็โวยวายอีก
เจ็บท้อง
คันบ่คุมไปหาหมอก็สิบ่ไปเด้อบัดนี้ มันเฮ็ดให้เก้าหมดไฟรู้บ่ เก้าเลยบ่อยากทะเลาะกัน มันทะเลาะกันบ่อยากเฮ็ดอิหยังต่อจั่งซี้ล่ะ
ทะเลาะให้ปรับบ่ได้ทะเลาะให้เปลี่ยน มันบ่มีไผราบรื่นตลอดไปดอก บางเรื่องมันบ่เข้าใจกันเนาะ มีติคนบ่เคยผิดกันเลยบ่มีดอก
ก็มันทำลายความรู้สึกเราติ
ถ้าเขาตัดสินใจสิไปอีหลีก็ไปอีหลี แล้วก็ฟ้าวบอก ยังบ่ได้หาหอไว้เลย
แนนว่าเราสิไปนำกันได้บ่ สิมาทะเลาะกันสิมาอิหยังกันคือจั่งเมื่อคืนนี้
ก็อยากให้ต่อไปนี้บ่ทะเลาะกันเลยเป็นไปบ่ได้ดอก บ่มีจักเรื่องยังบ่ได้เพอร์เฟกต์วิเศษเลิศหรู มาเอาใจทุกสิ่งทุกอย่าง ยังต้องปรับหาเก้าทุกอย่างเลยยังเฮ็ดบ่ได้ ทุกอย่างตามเก้าหมดเป็นไปบ่ได้ดอก
แนนยังรักเก้าคือเก่าบ่ติ
ยังรักคือเก่าล่ะ มันผิดกันก็รักคือเก่า ยังบ่ได้เซารักคนง่ายปานนั้น ผิดกันมื้อเดียวเซารักกันแล้ว มันเป็นจั่งซั้นดอก ไผสิเป็นจั่งซั้นก็เป็นโลด
ก็บ่อยากบังคับเจ้าของแหม เบื่ออยู่เดะที่แฟนเจ้าของเป็นแบบนี้ มันก็หลายเทื่อต่อหลายเทื่อมันก็รู้สึกเบื่อคือกัน เก้าก็บ่มักที่แนนเป็นแบบนี้ เก้าเคยบอกแนนหลายเทื่อแล้วว่าเก้าบ่มัก เราลองห่างกันเบิ่งบ่ล่ะ
ห่างเด้แต่หาหัวบ่ทัน
ได้แยกกันอีหลีช่องเราอาจจะบ่มีไฟที่อยากเฮ็ดแล้ว
ชีวิตไผชีวิตมัน มันห้ามกันบ่ได้ดอก เจ้าบ่เฮ็ดก็ได้ ยังบังคับบ่ได้เดะ
แนนอยากเฮ็ดต่ออยู่ติ
ก็อยากเฮ็ด
อยากเฮ็ดเพื่อหยังก็อยากรู้ อนาคตข้างหน้าเราบ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใด ขนาดเก้าตั้งเป้าไว้มันยังบ่อยากให้เฮ็ดช่องต่อเลย เราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากเฮ็ดช่องนำกันไปเรื่อยเรื่อย มันมีเหตุการณ์เมื่อคืนที่ทะเลาะกัน เก้าก็เลยบ่อยากเฮ็ดต่อเลยไง ความรู้สึกเก้ายังบ่คือเก่าเลยตอนนี้
บ่คือเก่าก็บ่คือล่ะ มันก็หาบ่ได้ดอก
แต่ความรู้สึกมันไปแล้วไง
มีแต่ก้าวสิไปผู้เดียวเนาะ อยากไปก็ไป ตั้งท่าสิไปแต่โดนแล้ว บัดนี้มีโอกาสได้ไปแล้วก็ฟ้าวไป จักหน่อยดีกันกว่านี้บ่ได้ไปเดะ
ไปกันขนาดนั้นก็ส่ำว่าสิบ่เกือบเลิกกันเลยติ
ประสาย้ายหอกันซื่อซื่อสิมาเลิกจั่งใด ตั้งท่าสิเลิกก็บอกมา อันนี้มาตั้งท่าสิย้ายหอซื่อซื่อแม่นติ ไผเขาก็แยกกันอยู่หมดก็ได้ตั่วเดี๋ยวนี้
ก็มันได้ไปขนาดนั้นแหม ขนาด
ขนาดใดประสาไปอยู่หอใหม่ตั้งท่าสิเลิกเลยติ
ความรู้สึกมันก็ไปอีหลีเนาะ ห่าลางเที่ย เก้าก็บ่อยากออกจากแนนดอก แต่เก้าสิอยากไปจากแนนติ
อยากไปญ้อนผิดกันมื้อเดียวก็ไปซะคัน ใหญ่กว่าต่อไปมันก็ยากหั้นล่ะ ยังบ่คิดสิรั้งเก่าไว้ดอก แต่ว่าก็คิดเบิ่งดีดี เบิ่งครอบครัว พี่น้องป้องปาย เบิ่งหมู่เบิ่งพวก มันเซารักกันอีหลีแล้วติคือได้บอกเลิก ยังเคยบอกเลิกคน ยังเซารักเขายังก็เลยบอกเลิก ก็บอกเลิกจั่งใดมันต้องซื่อคักปานใด มันเป็นไปบ่ได้เดะมันผิดกันมื้อเดียวมื้อต่อมามันบอกเลิก เซารักมาเป็นปีพู้นมันจั่งบอกเลิกกันได้ ซุมไปง่ายง่ายมีซุมมีใหม่ แต่ว่าก็มีใหม่ดอก แต่ก็เร็วเกินไปดอก
เก้าบ่ได้มีใหม่แต่ความรู้สึกเก้ามันบ่คือเก่าไง
ถามหมู่ก่อนมันมีหอบ่
ถามหมู่เลยติ บ่ทันได้เว้าอิหยังกันลงตัวอยู่ แนนอยากให้เก้าเป็นคนเว้าเองแม่นบ่
เว้าหยัง
บอกเลิกแนนนี่
แต่บ่เคยยื้อคนไว้เดะ เขาบอกเลิกบ่นั้นบ่ว่าสะออนเดะ
เราเลิกกันเนาะ ตกลงบ่นี่
เออ
แต่หน้ายังบ่หันมาหากันเลย เราเลิกกัน ยินบ่
เลิกก็เลิกตั่ว
แนนบ่รักเก้าแนนก็บอกได้เนาะ
เอ้า มึงบอกเลิกกูก่อน มึงให้บอกเลิกกูดู
ก็เก้าบ่ได้ฮักแนนไงเก้าอยู่กับแนนไปเฮ็ดหยัง
บ่ต้องอยู่ยากหลายบ่ต้องอยู่
ผมก็บ่อยากอยู่ก็เลยบอกเลิกไง
เออมื้ออื่นไป
ไปแท้
อย่ามาเสียดายเด้
บ่เสียดายดอกเสียดายเฮ็ดหยังเอา
บ่มีหยังดีดอกเฮ็ดหยังก็บ่เป็น
ก็บ่มีหยังดีไงก็เลยต้องไปหาคนที่ดีกว่าตั่ว
ไปโลดหาบ่ได้ดอกอีใดสิมาดี
โอ้ยว่าเจ้าของดีขนาดนั้น
เออ
ดีหม้องใดเดี๋ยวนี้
ดีทุกหม้อง
<laughs> โอ้
อิหยังมึงก็บอกเลิกอีหลีบ่ล่ะ
แกล้งซื่อ
เออผิดกันอีหลีบ่ล่ะ
ก็ผิดกันแต่ว่าก็บ่ได้ว่าสิเลิกแกล้งซื่อไงฮักปานนี้สิเลิกจั่งใด
แต่วันนี้ถ้าไปฝึกสอนอีหลีเราก็อยากไปอยู่พุ่นล่ะก็แสดงว่าก็อยากเลิกอีหลีเพราะตอนนี้ก็ขอไปอยู่พุ่น
บ่ ก็บ่ได้ ก็เว้าเล่นซื่อๆบ่ได้ว่าสิไปอยู่พู้น
ก็ยามมื้อหนึ่งก็ต้องไปอีหลีล่ะ
เอ้าก็ไปก็สิอยู่นี่ก็บ่ได้ไปก็เที่ยวไปกลับเอา
ไกลก็อยากไปอยู่พุ่น
บ่ก็จะอยู่นำแนนไงโอ้ไม่ร้องนะมัน นี่คนสวยร้องไห้ทำไมครับเขาขอโทษ <laughs> ก็อยากจะบอกว่าเมื่อคืนที่เราทะเลาะกันนะมันเฮ็ดให้เรารักกันมากขึ้น มันเฮ็ด
หาหม้องใดบ่หรอกกู
<laughs> มันเฮ็ดให้เรารักกันมากขึ้นเพราะว่า เรารู้จักตรงที่เราต้องปรับหากันไงอยากพิสูจน์ว่าแนนยังรักเก้าคือเก่าบ่ไง
ฮักบ่บัดนี้
แนนก็รักเก้าคือเก่าเก้าก็บ่ได้เครียดอิหยังขนาดนั้นดอกเพราะว่าเก้าตั้งใจว่าเก้าสิมาเฮ็ดคลิปนี้ก็อยากให้อารมณ์มันเป็นประมาณนั้นก็อยากบอกว่าเก้ารักเจ้าของมานี่มานี่ โอ้ <laughs> มีผู้สาวตาฮักปานนี้สิเลิกจั่งใด
แล้วก็หาเงินมาแต่งกู5 ล้าน
เอาไปหยัง
เอาไปสร้างสระว่ายน้ำเลย
รู้บ่เนี่ยว่าถ่ายคลิปแล้วนี่ เบิ่งนาทีดู50นาทีแล้วนี่สรุปเราจะทำช่องต่อไปไหม
ทำ
อ๋อเราไม่เลิกทำแล้วเหรอ มีทุกคนคอยดูอยู่ก็ไม่อยากจะเลิกทำนะครับทุกคนโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มีคนร้องไห้แล้วนะครับ นี่มีคนร้องไห้แล้วประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไปง้อแนนอีกก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับกาตาแนนด้วยนะครับถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ